อันอังคารสังขารของกูนี้ บัดนี้ผ่านสี่ร้อยปีหาเหตุไม่ ถึงตัวกูกายกูจะจากไป วิญญาณฉันยังอยู่ รูทมิฬ หลังจากสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ กรุงศรีอยุธยาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ต่อมาหงสาเข้มแข็งขึ้นคิดอยากจะได้กรุงศรีอยุธยามาไว้เป็นครอบครองจึงได้ยกทัพเข้ามาตีจนทำให้เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วเราก็ได้มีเอกบุรุษท่านหนึ่งที่มากอบกู้เอกราชกลับคืนมาให้กับคนไทย เอกบุรุษท่านนั้นคือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช้เวลานานถึงสิบห้าปีในการกอบกู้เอกราชกลับคืนมาให้กับคนไทย พระองค์ทรงประกาศอิสรภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
สิบห้าปี ที่กรุงศรีอยุธยา เป็นเมืองขึ้นของหงสา สิบห้าปี ที่กรุงศรีอยุธยา ถูกริดรอนอิสรภาพความเป็นไทย สิบห้าปี ที่กรุงศรีอยุธยา ต้องทำตาม ที่หงสา สั่งมา นับจากนี้ ต่อไป เมืองอโยธยา จะไม่ขึ้นกับ หงสาวดี นับจากนี้ เรา ขาดกัน
สามสิบห้า กองทัพของพม่าโดยการนำทัพของพระเจ้ามังสากีพระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสา ยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา เรือนหมื่น เรือนแสน ในระหว่างที่กระทำการศึกนี้ไป ช้างศึกของสมเด็จพระนเรศวรได้ถูกล้อมบ้านเข้าไปอยู่ท่ามกลางวงล้อมของกองทัพพม่าทำให้พระองค์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ แต่ด้วยพระสติปัญญาและไหวพริบของพระองค์ทรงเหลือบมองไปเห็นพระมหาอุปราชทรงช้างอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ จึงได้ตรัสปรารภออกไปว่า ท่านเจ้าที่ จะทรงช้างอยู่ใดใต้ร่มไม้เล่า ทรงเสด็จออกมาทำยุทธหัตถีเพื่อให้เป็นเกียรติยศและเป็นที่ประจักษ์ต่อแผ่นดินนี้เถิด ซึ่งคำตรัสปรารภ พระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาได้ถูกช้างศึกออกมาทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศวร การต่อสู้เป็นไปด้วยความดุเดือดรุนแรง ช้างศึกของสมเด็จพระนเรศวร เสียหลัก ถอยร่น เดชะบุญยังเอากองทัพใหญ่เอาไว้ได้ ทำให้มีพละกำลังฮึดสู้อีกครั้ง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงได้รับชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชและกองทัพของพม่า ทำให้ไทย ได้คืนความเป็นไทย อันเราเกิดถึงชีพกูต้องชื่อไทย มือแสนเจ็ดทหารกู สู้ผวา เลือดละเลงลั่นรินทั่วทิศไทย ไทยรีได้อยู่เย็นเช่นคุณ ข้าคนชั่ว เลวร้ายขายชาติกิน มือจะสิ้นที่มวยด้วยดาบกู
แม้ไม่มีราชาผู้สามารถจะเป็นชาติมีชื่อหรือไฉน ถ้าวันนี้ยังมีประเทศไทย ใครหนอใครฝ่าฟันสร้างกันมา ในการเสียสละเพื่อผืนแผ่นดินผืนนี้ ไม่ใช่มีแต่ชายชาติทหารหรือเอกบุรุษเท่านั้น สตรีก็สามารถที่จะเสียสละเพื่อผืนแผ่นดินผืนนี้ได้เช่นกัน สตรีท่านนี้คือ สมเด็จพระสุพรรณ กัลยา สมเด็จพระสุพรรณกัลยา เป็นพี่สาวแท้ๆของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งพระองค์และน้องชาย ถูกจับไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสา ด้วยวัยเพียงสิบหกชันษา พระองค์เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งแม่ คอยดูแลน้อง ในวันที่พลัดพรากจากบ้านเกิดก่อนที่จะเดินข้ามลำน้ำข้ามเขตแดนไทยเพื่อไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสา พระองค์ได้หยิบดิน หนึ่งกำมือ นำติดตัวสู่หงสาวดี
นั่นห่ออะไรเพคะทูลกระหม่อม นี่คือดิน
ดินแห่งแผ่นดิน
ดินแห่งแผ่นดินอโยธยา ข้านำติดตัวมา เพื่อเตือนจิตตนเองว่าข้าคือคนไทย ไม่ว่าข้าจะอยู่ผืนแผ่นดินใด ชีวิตและจิตวิญญาณของข้าคือคนไทย
เมื่อตกเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสา ด้วยความสวยความสาวของพระองค์จึงถูกย่ำยีทั้งร่างกายและจิตใจ จนพระองค์ตั้งพระครรภ์ มีธิดาองค์น้อย ต่อมาธิดาองค์น้อยถูกพรากออกจากอ้อมอกแม่ ปล่อยให้เสียชีวิต พระองค์ยังต้องถูกย่ำยีอีกเป็นครั้งที่สอง จนตั้งพระครรภ์ สิบห้าปี ที่ต้องสูญสิ้นอิสรภาพความเป็นไทย พระองค์จึงได้วางแผนให้น้องกลับกรุงศรีอยุธยา แต่การนี้จะต้องไม่ให้หงสาสงสัย พระองค์จึงต้องยอมอยู่เป็นองค์ประกันที่กรุงหงสา น้องชายเห็นความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวของพี่สาว จึงได้มากราบลาพี่สาวไป พี่สาวท่านนี้ จึงได้พูดกับน้องว่า
นเรศวรมหาราช ฟังพี่หน่อยทูลหัว ข้าเป็นชายไม่กลัว ไม่เอามัวแลกโลกี ถึงเป็นหญิงก็แลกเจ็บอาย ยังยอมตายเพื่อลบล้างความขมขื่น ขอให้พี่เสียของแทนดาวปืน ให้บ่ชื่นในไทยบ้างเถอะนะ ความเป็นไทยแม้ต้องแลกด้วยชีวิต แค่ชีวิตก็ต้องแลกก็คุ้มค่า แต่จะต้องเสียเลือดและน้ำตา เอาชีวิตของพี่สาวกัลยาดำเนินไป
ก่อนที่พี่น้องทั้งสอง จะจากลากันเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต พี่น้องทั้งสองให้คำมั่นสัญญากันไว้สองข้อ ข้อแรก จะกลับไปก่อกู้ว่ากู้นำความเป็นไทยกลับคืนมาให้กับคนไทย ข้อที่สอง จะมารับพี่สาวคนนี้กลับไปอยู่ด้วย แต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทำได้เพียงข้อเดียว คือการก่อกู้บ้านกู้เมือง ไม่สามารถที่จะมารับพี่สาวคนนี้กลับไปอยู่ด้วยได้ เพราะหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประกาศอิสรภาพให้กับคนไทย พี่สาวท่านนี้ ถูกประหารชีวิต
ฤบดินทร์ระบือเรื่องสู่เมืองไกล พระเอ่ยพระจอมนาง ใจมิจางจากดวงใจ พระสถิตในฤทัย ดวงใจข้าน้อมวันทา พระนางสุพรรณกัลยา อยู่คู่ฟ้าชั่วนิรันดร์ สิ้นกรุงศรีอยุธยาราชธานี แต่คนดีกรุงศรีไม่มีสิ้น มีขุนศึกใจสู้กู้แผ่นดิน คือพระยาตากสินสู้สุดใจ เคียงคู่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกผู้ยิ่งใหญ่ สองวีรกษัตริย์ยอดนักรบผู้เกรียงไกร เหนือกลางอีสานใต้ได้ป้องกัน